รถด่วน 76 ครับ หนองคายกรุงเทพนะครับ เขาจอดที่ชุมทางบางซื่อครับ มาตามเวลาเลยนะครับ ผู้โดยสารลงเยอะครับ เดือนนี้รู้สึกจะเป็นช่วงเดือนแห่งการเดินทางนะครับ แล้วตอนนี้หลายๆคนก็ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วนะครับ แม่ออกอย่างไวเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ